เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวผู้สองตัวนะครับ ได้ตัวละเท่าไหร่ นี่บรรยากาศอยู่ด้านกลางสนามนะครับเนาะ ชื้นแฉะเลย ฝนตกเลย ต้องใส่รองเท้าบูทจักหน่อย เบิ่งนี่ตัวละหมื่นเท่าไหร่ 2,500 บ่ สูงมัน 120 พี่น้อง งัวประมาณปีน้อยๆ นี่แหละ โอ้ ได้เกินอยู่ นี่ไล่แล้วเท่าไหร่ขายไปนี่ หมื่นเท่าไหร่ หมื่นเท่าไหร่ขายไป ตัวละ 15,000 ตัวละหมื่น เกือบ 16,000 งัวผู้หล่อๆ นี่พี่น้อง โอ้ ราคาดีครับ ตัวละ 15,500 เกือบตัวละ 16,000 ตัวนี้ โอ้ย งัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ผมฮู้ล่ะ เพราะอ้ายลาวบอกล่ะ อ้ายลาวบอกผมแล้วว่างัวผู้หล่อๆ เนี่ย แข็งโป๊กเลยราคานะครับนะ งัวผู้หล่อๆ เนี่ยบ่ค่อยมีปานใดนะ ราคาขยับสามพุ้นละ 3 ถึง 5 พุ้นละ งัวผู้หล่อนะครับ เฉพาะงัวผู้หล่อนะ นี่คือข้อมูลนะครับ ผมถ่ายไว้หลายตัวแล้วนะครับนะ ผมเก็บข้อมูลไว้เยอะแหละ สำหรับงัวผู้หล่อเนี่ย นอกนั้นบ่ปานใดพี่น้องนะครับ งัวอ้วนนี่ก็ถอยๆ นิดหน่อยนะครับ คงที่นำงัวอ้วน บ่ว่าจะเป็นอ้วนเล่ อ้วนบราห์มันหมู่นี้นะครับ ถอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คงที่นำนะครับนะ โอ้ ผู้น้อยหล่อตัวละ 16,000 ราคาดีแฮงนะครับ ตัวต้นนะครับ 32,000 ตัวใหญ่ 22,000 ตัวน้อย 11,000 โอ้ มาที่อ้ายแล้วเว้าเล่น คู่นี้ 32,000 นี่ตัวผู้นี่ 140 ประมาณ บ่ได้เบิ่งฟัน 2 ปี 3 ปีนี่งัว นี่ตัวน้อย 11,000 ตัวน้อยประมาณ 125 ไว้เอาเงินนำเพิ่นพุ้น เฮ็ดให้เขาเนี่ย ตัวเปิดแล้ว อยู่ห้องกลางนะครับ ตัวละ 20 เขียนเป็นใบเดียวเลยก็แล้วแต่
เอาเขียนใบเดียวเลยก็ได้ 20
22,000 ตัวนี้ 11,000 เบิ่งดากก่อน ได้เท่าไหร่ล่ะตัวนั้น 2,500 โอ้ 12,000 แก่เด้ 120 12,000 เออ งัวผู้นี่พี่น้อง หายากงัวผู้ งัวอ้วนนี่ไงแหละ อ้วนบ่ทันแล้วนะ มึงไผงัวผู้ต้องอนุรักษ์ไว้เด้อ <laughs> เออ หมายความว่าต้องกล้าซื้อแน่ ต้องซื้อสูงแน่ จังสิได้ ว่าซั่นเถาะ 12,000 ประมาณนี้พี่น้อง พันจังซั่นนะครับนะ จะได้นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เคยขาย 10,000 ก็ขึ้นมา 12,500 13,000 14,000 ครับ แล้วแต่ แม่นหนังหนาๆ นี่ก็ได้นะครับนะ เคยขายหมื่น 11,000 ขึ้นมา 14,000 เลยนะครับนะ สำหรับผู้หล่อนะครับ ผู้หล่อก็ประมาณ 12 เดือนนะครับ ถึงประมาณเกือบ 2 ปีนะครับนะ 2 ปี ปีถึง 2 ปีประมาณนี้แหละครับ หล่อๆ นะครับนะ ราคาจะดีจะแข็งนะครับนะ ส่วนสองตัวนี้ได้ตัวละ 22,000 นะครับนะ เนี่ย สูงประมาณ 100 ผมเห็นฟันนะครับ แข้วคู่ขึ้นคู่หนึ่งครับ ประมาณ 2 ปีแหละ งัวสองตัวนี่นะ ได้ตัวละ 22,000 นะครับ มันตื่นๆ เนี่ยพี่น้องนะครับ ผมอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่นะ อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ มันตื่นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งมันจืดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เด้อ วันนี้ผมบ่ได้ใส่เกิบบูทมาครับ ผมใส่รองเท้าแตะมานะครับนะ นี่ เจ้าของงัวอย่างนี้ 22,500 นะครับนะ เขาให้ตัวละ 22,000 นะครับนะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งท้ายนิดนึงก็ได้ว่ามันอ้วนบ่อ้วน เพื่อสิเป็นประโยชน์ โอ้ย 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 เดี๋ยวให้เบิ่งท้ายแน่นิดหน่อย จืด ผมสิลงแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้ลง ถ่ายประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวมันตื่น เนี่ย ก็บ่ได้อ้วนปานใดเด้อพี่น้องเนี่ย บ่ได้อ้วนปานใดดอก โอ้ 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 ถึง 75 ถ้า 70 กว่าก็จะเป็นชาโลเล่นะครับนะ ถ้าบราห์มันก็ 60 65 ส่ำนี้ล่ะนะ ตัวนี้เขาให้ 13,700 สูง 135 คือกันนะครับนะ 13,700 ตัวนี้ เดี๋ยวผมสิลงให้เร็วๆ พี่น้อง มีโอกาสก็มาตลาดนะครับ มาเที่ยวมาย่างมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตลาดแยกการช่าง วันศุกร์ช่วงบ่าย วันเสาร์ตอนเช้ามาได้เลยครับ อย่าสายเลยพี่น้องเด้อ นี่ 13,700 ครับ เป็นแยกลูกนะครับนะ นั่นตัวนั้นเขาให้ 8,000 เบิ่งในห้างเพชรบุรีให้เท่าใดนะ นายฮ้อยไทยให้ 8,000 บาท เบิ่งในห้างเพชรบุรีเพิ่นให้เท่าใดนะ เป็นงัวงาม งัวงาม เป็นตาเลี้ยงนะครับตัวนั้น พอซื้อแฮงงัวตัวนั้นนะ ใต้หมื่นซื้อได้เลยนะครับ ตัวเอาไปเลี้ยงให้มัน เลี้ยงให้อ้วนๆ ไว้ โหด เนี่ย นายห้างเขาให้ขึ้นมา 9,000 นายห้างเพชรนะ
เอา 300 9,000 9,000 มันก็ทุนคืนนั่นแหละ ซื้อมาก็ 10,000 ค่าขาดทุนเลยนะ
9,000 เนี่ยไม่ขาดคืน
หาได้ นายฮ้อยไทยให้หน่อยกว่านี้ตัว <laughs> หา 9,000 นี่ตัวนี้เขาให้ 10,000 นั่น
ตัวนี้ 10,000 เอา 1,500 ไหม
เอาโลด โอ้โห
ขายโลด พี่น้อง เอาบรรยากาศเลยเนี่ย อ๋อ พี่น้องเนี่ย นายฮ้อยไทยให้ 8,000 นะครับ ทางเพชรให้ 9,000 9,100 บาทนะครับ ขายแล้ว ตัวนี้เขาให้ นายฮ้อยไทยให้ 10,000 เนี่ย นายห้างทางเพชรให้ 10,000
เอาอีก 500 ตัวเต้
ก็ให้เกินมาตัวละ 1,000 บาทเนี่ยนะครับ นี่ ผมมาตัดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลย
หางเลยใหญ่ไม่พูดหลาย
<laughs> บรรยากาศนะครับ ซื้อขายพี่น้องมีโอกาสก็มานะครับ ตลาดแยกการช่าง 10,000 นะครับ ยืนอยู่ที่ 10,000 เนี่ย สองตัวนะครับ นายห้างเพชร